สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดไสล่ะ คุ้นๆ แถววังนี่ ฮอดนี่พี่น้องครับ นี่ สวัสดีครับเฮียครับ สวัสดีครับบอส สวัสดีทุกคนครับ <laughs> ฮอดไสล่ะ ฮอดนี่พี่น้อง ตรงข้ามโรงกลั่น SPRC มาบตาพุดระยอง คุ้นบ่พี่น้อง คุ้นบ่ คุ้นบ่ นี่พี่น้อง บ่คุ้นจังได๋ มารอบที่แล้ว ยกเลิกพี่น้อง ฝนฟ้าถล่ม นี่ เอา มื้อนี้หวังว่าคือสิลุล่วงไปด้วยดีทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ 3 วันมื้อนี้เนาะ เอา วันนี้วันที่ 4 วันสุดท้ายในรอบนี้ นี่พี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี่เล่นอยู่ตลาดรวยทรัพย์พี่น้อง รวยกันจริงๆ อันยะ คนพี่น้อง โพดโพบักโม่บักแตงอันยะ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วทีมงานเฮา
ครับ ที่ไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับแม่ ได้มาอีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้ว
มาเจอกันอีกแล้ว
อุตส่าห์บางอย่าง
มื้อนี้ขอให้โชคดีเด้อมื้อนี้เด้อ
สาธุ รอบที่แล้วว่า โอ้ย ยามไหนจะได้เจอกัน มาพ้อแล้ว โอ้ย
ภาวนาอยู่มื้อนี้ค่ะ
ครับ ครับ เอา ภาวนา เพราะว่ามื้อนี้มาบุกเบิกเนี่ย
มื้อนี้ก่อน มื้อนี้ก่อน
ปาด กาแฟเป็นตาแซ่บแท้ ปาด ถุงจักบาทนั่นน่ะ ครับ นี่ครับพี่น้อง เอ้า วันนี้แดดเปรี้ยงๆ ภาวนาเด้อ วันนี้ฝนฟ้าจะตกเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อวานก็ไม่ตกนะคะ
สาธุ มารอบที่แล้วเป็นไง นี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้อง หวังว่างามงามพี่น้อง ตาฮักตาฮัก ผู้สาวทำโมยิ้ม นี่ครับ เมื่อคืนนี่เล่นอยู่ตลาดรวยทรัพย์ บางพีพี่น้อง อาญาเลยคน บ่มีอันวางใส่คนน่ะ หลายแฮง อาญะ นี่ครับ หวังว่าวันนี้ อุปสรรคทุกอย่างคงจะราบรื่น เดี๋ยวให้เพิ่นจุดธูปจุดเทียนตัว ให้ทีมแม่ทงแม่เทียนจุดธูปจุดเทียนเนี่ย น้ำคือยังอังอยู่ซะเนี่ย เดี๋ยวมันก็เคลียร์ดอก นี่ครับพี่น้อง สถานที่วันนี้ โอ้ กว้างขวาง นี่ครับพี่น้อง รถสังกะสีก็มาแล้ว สาธุ สาธุ ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทางเลย มื้อนี้ขอให้เฮามาเปิดฤกษ์เปิดชัย สาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นที่แรก เป็นวงแรก มาแหกหมานให้พี่น้องแน่นี่ ให้พี่น้องอีสานทางเฮา ทางนี้ ได้ม่วนได้ซื่นให้เพิ่นนั่นแน่นี่พี่น้อง เอาเป็นกำลังใจให้กัน นี่ครับพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อน เมื่อคืนนี่ตี 3 กว่าๆ เก็บของแล้ว ประมาณเดินทางออกนี่ประมาณตี 5 พี่น้อง ระยะทางประมาณ 130 ไม่เกิน 150 กิโล ทีมงานเฮา เอา ไม่ไกล ส่ำนี้ ถือว่าสุดยอดครับ นี่สถานที่ กว้างขวาง มารอบที่แล้วนะพี่น้องเนาะ พี่น้องน่าจะจื่อนำเด้อ จื่อได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย แดดฮ้อนแท้ อ้าว แม่ สวัสดีครับ เจ้าคือหันหน้าใส่แดด เจ้าคือบ่หันดากใส่แดด หันแน่ อย่าหากินข้าวกินน้ำตั๊ว แล้วมาหลับมานอนตั๊วบัดนี้ เจ้าจื่อได้บ่บางนี่ <laughs> เจ้ามาดึงเสื้อกับข่อยอะ อ๋อ พี่น้อง มื้อนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ภาวนา รถก็มาแล้ว ทยอยทยอยกันมาแล้ว เออ จั่งว่ากันเถาะ จั่งใดก็หาธูปหาเทียนมาให้เพิ่นไหว้จวนเนี่ย นี่ เอา ไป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  นี่ครับพี่น้อง มากันแล้ว มากันแล้ว ลงนี่บ่ได้บ่นี่ คว่ำถนนเลยนี่ ได้บ่นี่ <laughs> นี่ อ่ะ แดด โอ้ แดดคักแท้ นี่ละนี่ ตั้งวางถนนนี่ละนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง รถทีมงานเราก็มาฮอดกันแล้ว ทยอยทยอยกันมา นี่ครับ กว้างขวางเด้ล่ะ สถานที่ สุดยอดแล้ว บ่ต้องห่วงเลย อ้าว รถรางบ่ลงเตี่ย ไม่ใช่เพิ่งมาถึงบ่
เพิ่งมาถึงครับ
นี่ครับพี่น้องทีมงาน เอาลงแม่ ลงแม่ เอาก็ลงวังเก่าแม่
เอาตัว
เอาไปรถล่างไปจอดวังเก่าแม่เนี่ย ห้อยเก่าย่างอยู่ นี่ครับพี่น้องครับรอบที่เรารถคันนี้แหละครับเป็นพระรามู นี่แหละครับ เป็นพระรามู จอดขอบเลยไม่ต้องลงมารอบเนี่ย นี่ครับพี่น้องวอยอมาดูของเมือง นี่ครับรถล่างเข้ามาหอดแล้ว เอ้ากบมาแล้วไปพัดไหมเนี่ยนี่กบเนี่ย นี่รอบนี้ตั้งไว้ที่อยู่นี่นี่เอาไปที่กลางนี่รอบนี้ เดี๋ยวมันจังว่ากัน เดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเอา นี่ครับสถานที่ โอ้ครูปอใส ครูปอมาถึงแล้ว เหนียว อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมให้กำลังใจกันมานี่ ตรงข้ามหน้าโรงการ SPRT เนาะ ใช่ เมื่อคืนในคนหลายบ่ อันเนี้ย ตอนหัวเว้นน่ะคนคือหน่อยๆนึง คือรุ่นกันอยู่เมื่อคืนไอ้งาแทนบ่ เบียร์เบอร์เบิร์ดเลยขายเกลี้ยงตับ พอเมื่อคืนไอ้คนว่ามัน 5,000 หมดแล้วว่ามันเมื่อคืนมันอันเนี้ย ล้านแตกอีกแล้วไอ้นี่แล้วเมื่อคืนเต็มสังกะสีอันเนี้ยเลยว่ะจ้ะ
งานมีเน็ตขึ้นเยอะเนาะ
เออ หวังว่ารอบนี้สิพลาดเนาะเอาขอซะมาเปิดแหกหมาในข้าเจ้าเนี่ยเอา วางเนี่ยเอาเขาว่าบางนี่แตกอีกแล้วแหละ2 ล้านแตกเลยบางนี่เมาดีอันนี้แท้คนนะไม่ต้องห่วงบางนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอาจังไหนก็ให้กำลังใจพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้อง รถนั่งร้านรถชายเขาก็มาตัวนั้น เดี๋ยว เมื่อคืนนี่ไอ้หญ้านี่พี่น้องโอ้ผมนี่ เดี๋ยวถ้าฟังแล้วถ้าทิศตะวันตกก็จังว่ากันแล้วให้เพิ่นมาชี้บอกแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ยเมื่อคืนนี่ผมมีคนวางอยู่เลยพี่น้องแน่นแป๊กเลยคนสุดยอดเลยพี่น้อง เห็นแล้วชื่นใจ เนาะ หวังว่ามันนี่ก็คือสิอัญญะอีกพี่น้องเนาะนี่ครับ นี่ มาแล้ว รถฉาก สวยๆงามๆเลย เสียงรถประกาศกับประกาศบึ้มๆ อยู่นี่ เฮามาเปิดประเดิมแหกหมานกัน วันนี้เราจะเป็นนั่นกันพี่น้อง รวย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  เฮงเฮงปังปัง ทั้งผู้จัดทั้งทีมงานเฮานี่พี่น้องนะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง แล้วก็เป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show วงสองเรา ทุกๆ คนนะพี่น้องเนาะ เอา ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ